เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block YouTube แล้วก็ Lucky Block Frost นั่นเองสอง Lucky Block เนี่ยถ้าจำไม่ผิด
เตอร์
Lucky Block Frost ผมไปดูมาเราไม่ได้เปิดประมาณ แปด เดือนกว่า ส่วน YouTube ไม่ได้เปิดกี่เดือนก็ไม่รู้เหมือนกันบอยแต่หน้ามึงแปลกๆนะคุ้นๆเหมือนอะไรสักอย่างเลยหน้ามึงอะตรง
ตัด
เอาอีนี่ดิกูตบปาก อ่าสู้วันนี้นะครับแล้วก็มาสู้กับแมวหน้าเนี่ยอ่านเอานี่แล้วคนคิดว่าเหมือนไหมอ่าแมวคือมันเป็นแมวหน้าแบบที่น่ารักมากแล้วดูดิอันนี้คูเลเล่มันยิ้มไปด้วยอ่ะ
เขาเรียกกีตาร์อะคุณเล่มันเล็กกว่านี้ไอ้โง่
ก็มันเขียนว่าคูเลเล่อ่ะ เอา
เดี๋ยวกูดูถ้าไม่ใช่นะไอ้ตี
ใช่ไหม
ใช่เออกูว่ามันก็คือคุณเล่คล้ายๆ
แหมอีนี่เทียงกู
ทำไมวะมันอันใหญ่ขนาดนี้มันเป็นคุณเล่ได้ไงวะ
ไม่ก็มันเป็นของในเกมไงเข้าใจมันมันเลยทำไม่ใหญ่โอ้ย
แล้วมันไม่มีเส้นด้วยเห็นไหมไม่ใช่มันไม่ใช่อาโกยเคนะกีตาร์มันคือคุกกี้
เออก็มัน มันเป็นดาบจะคิดอะไรมากเว้ย
มันคือคุกกี้
อาวาหูปากถ้าไม่มีเถียงหูปากอ่ะซึ่งบอกบอยก่อนนะว่าที่ผมให้
มันคือคุกกี้
pickaxe หินเนี่ยเพราะว่าแบบอยากมันยากขึ้นนะครับจะได้มันมันนะถ้าอยากได้ขุดแร่ก็ไปหาเหล็กเอาแค่นั้นแหละโอเค
แล้วทุกคนก็สังเกตจาก lucky block ว่าถ้า lucky block มีสี่สิบห้าคือผมเป็นคนจัดถ้ามากกว่านั้นคือทีมันมันอยากเปิดเยอะตอนนี้มันเปิดช้าอยู่แล้ว
อ้าว จ้าจ้าอ่ะมาพอแล้วเบิกกันเลยปุ๊บก็โอ้โหพูดถึงคุกกี้ปุ๊บได้คุกกี้ปั๊บเลย แต่กูได้ก่อเพชรมาว่ะไอ้ฮิฮิว้า ซึ่งสองกล่องนี่บอกเลยว่า damage เยอะแล้วของเราไม่คุ้นเยอะมาก
ก่อแตก
อันนี้ silver เอ่อทำอ๋อปลาได้ อ่ะ
เอ๊ะ
อ้าวปลาแล้วมันตายเหรออ้าว
โอ้ ตายดิไม่มีเกาะ
มันมีโล่หนึ่งล้านแล้วก็หนึ่งแสนแล้วก็สิบล้านแล้วถ้าสิบล้านปลาจะตายวะถ้ามีก่อนโหดอันนี้อะไรอ่ะอันนี้มันคืออะไรวะเออก็ไม่มีอะไร
ไม่มีเลยหรอก มันเป็นกระจอก
ก็ไปขุดตั้งนานอ่ะต่อไปเฮ้ยเก่ง YouTube Gaming แต่ไม่รู้มันจะมีแร่แบบที่เป็นบล็อกหรือเปล่านะอ่ะ
มันเข้ามาใกล้กูเกินแปดบล็อกกูโดนเตะ
อ่ะ อืมยิงกูมายิงกูคืนอ่ะอันนี้บล็อก gaming คอยบอย หูแตกไฟได้กูขอนะ
ไม่ให้ของกูมึงเอาอะไรไปมึงเอามา
ไม่เอา
มึงอยาก
เออก็มันแตกไฟได้อ่ะ
อ่าเฮีย เฮียมิสเตอร์ทีคู
อ่า drop คืนแล้วหลอกควายสบายใจจังหลอกกี่ครั้งก็ยังเป็นควาย อันนี้จะเป็นบัฟทุกคนก็คือว่าเรา อ้าว
มึงกูฆ่ามึงไม่ได้มึงฆ่ากูไม่ได้แล้วตอนนี้
คือ อ๋อมันมันคือไม่ต้องถือได้ใช่ไหมหรือต้องถือวะอ๋อไม่ต้องถืออ่ะเก่งจริงถอดหมวกดิ
เก่งมึงก็เอาไอ้นั่นออกดิ
ยังไงต่อสู้ก็ต้องถอดก่อนก็จะดีนะไอ้
วายแล้วคิดว่าตอนที่เรากูจะไม่มีอย่างอื่นหรอไอ้น้อง
อ้าวบอยกูได้มาสองอันเลยวะเมื่อกี้เปิดได้ซ้ำอีกอันหนึ่ง
กูบอกถ้าถ้ากูยิงเรื่อยๆจนเป็นธนูอ่ะมึงจะตายได้นะ
อ่ะไหนบอยลองเอานี่ปลาดิเนี่ยมันจะตายไหม
เกมแมวหรือเกมบั๊ก
ปลาก่อนสิไม่บัก
เกมบั๊ก
อ่ะกูปลาก็ได้ เออไม่ตายอ่ะ อันนี้ระเบิดกูหรือระเบิดมึง
ระเบิดกูโทษที
โอ้โหแล้วจังหวะตรงเป๊ะพอดีเลยเธอมาให้ทันเวลาพอดีอันนี้ gaming ทำอะไรไม่ได้โอ๊ย อ๋อกูรู้แล้ว มันยิงนี่เอง โอ้โหทำไมมันยิงหัวจังวะสี่สองสี่สองนะ
เดี๋ยวมึงตายแล้วสิ
โอ้ยได้ได้ของซ้ำมาเออว่าตายแล้วชิบหายแล้วแล้วถ้าใส่ก่อล่ะอ่าไหนยิงก็ใหม่ดิใส่ก่อแล้ว โอ้ โอเค เราจะทำเป็นอะไรบ้างเนี่ยเราตายแล้วทุกคน อ่ะเราต้องได้ธนูเหมือนมันอันนี้เป็นหัวไลฟ์สไตล์ใส่แล้วก็
ไรสไตล์ไรสไตล์
strength มันได้ได้ของซ้ำๆมา อันนี้เออโอเคอันนี้ดีกว่าแต่ว่านี้เพิ่ม strength แต่นี้อ๋อก็หัวเดียวกับไอ้บอยดีกว่าเอองั้นใส่อันนี้ดีกว่าเพราะไอ้บอยมันไม่ตายเพราะนี้ แอบทีนี้
กล่องแตกได้นะ
ทีนี้ธนูก็ยิงไม่ตายแล้วไม่แตก unbreakable
มันก็ แปลว่าอยู่กูยาวๆเหมือนกัน
snow แต่ snow แตกได้ ไหน snow โหดหรอวะโอ้โหโคตรกากเลย
เฮ้ยกูไปการ์ดจอ จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์เอาไปใช้ไหมน้อง
ถ้าถ้าใจผิดมันเอาไป craft ของได้นะลองไป craft ดู
ตามได้แต่กากจำได้อยู่
เออใช่เหรอเฮ้ยอันนี้แอปเปิลหน้ายิ้ม Apple YouTube Apple อ่ะกิน
ยู ทูบ
โอ้โห
ยูทูบเจ็บ
หน้าหน้าโคตรสวยแต่พอกินแล้วแบบโคตรกาก อันนี้อะไรอ่ะ
หน้าโคตร หน้าโคตรหน้า
อ่ะเมื่อกี้ของมึงหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ธรรมดาเหรอมี ที ไอ ไหม
พี ไอ แล้ว
อ๋อของกูว่า ที ไอ ไหนผมจำไม่ได้มันคือของอะไรขอดูนะอ๋อเป็น gaming อ่ะตอนนี้เราไม่มีดาบ
นี่ ปาระเบิดไปหามึงแล้วนะ
อย่าเพิ่งเอามันคาบดาบไม่ได้ตอนนี้เราขาดรองเท้าไอ้เกต
หนึ่ง สอง สาม
อุ้ยอ่ะแต่มันแตกได้ทุกคนใส่แล้วเพิ่มก่อมาแค่นิดเดียวเองโอ้ยโคตรกากเลยอันนี้ไอศครีมอันนี้มันคืออะไรวะ
ปัง
ฮะอ๋อตีแล้วระเบิดเหรอแป๊บนึงนะ อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้กูไม่ถือไอติมนะ อ๋อต้องถือไอติมด้วยอ๋อคือพวกไอติมไม่ใจผิดคือมันต้องถือไม่ได้ไม่ได้มันเอาไว้ตีมันจะมีเขียนบัฟบอกอยู่
ไอติกินได้เปล่า รู้แหละมันกินไม่ได้ไอติมมันกินได้เปล่ามึงบ้าเปล่าไอติมเขาไปตีอ่ะมึงเวลามึงซื้อของเล่นมัน
จ้าจ้าอันนี้แอปเปิลโอ้โหโอเคบอยอ่ะไหนมึงลองยิงกูมาอีกรอบมึงดิรัวๆอ่ะรัวๆเลย เออทีนี้ก็ไม่ตายแล้ว
ก็กล่องมึงแดงมันก็มึงคงมึงคงไม่ตายอ่ะอย่างโง่อ่ะ
โอ้ยมันจะได้แค่ปืนเดิมมันสามอันแล้วเนี่ยได้แค่ของเดิมๆมาเนี่ย
อ๋อนี่ดาบกิจิเนาะ
อันนี้ไอติมสีเหลืองก็คือตีแล้วติดอะไรวะอ่านไม่ออกบัฟนี้
มึงรู้เหรอดาบมึงรู้เหรอเกนจิคือชื่อแมวมึงใช่ไหม
อ๋อฟ้าผ่าฮะไว้ขอสลับ
เกนจิคือชื่อแมวอุนแซไหมเนาะ
เหรอใช่เหรอ
ใช่
กูไม่เชื่ออันนี้รองเท้า YouTube โอเค
ไม่เชื่อก็แล้วแต่
โอ้โห ยิ่งใส่ยิ่งเยอะอ่ะกูเคลียร์ก่อน อ๋อไม่ได้เยอะดีว่ะ อ่ะ แต่เปิ้ลน่ะเยอะว้ายอันนี้อะไรอ่ะขี้
ชี่
ปลาได้อ๋ออ้าวอ๋อมันเดินแล้วมีบล็อก gaming ใจเย็นสิคุณพี่โอ้ยอีเกต
<laughs> ว่างว่ะ
โอ้ยแต่ผมยังไม่มีดาบบนหัวเลยซิงอ่ะจะได้ดาบบนโหดอ่ะอ่ะผม craft ดาบบนโหดก่อนเออมันจะโหดปะวะโอ้มันไม่มีดาบอ่ะกลัวเสื้อเกราะก็ได้ อ๋อเสื้อเกราะลาพิษ เออ อ่ะครับมันก็แตกได้เออไม่ craft แล้วกันถ้าไม่มีอะไรทำมันก็ไม่เปิดก็ได้นะเธอ อีนี่ดิ
กู กูว่างอ่ะกูขี้เกียจ
แต่มึงได้ของเดียวกูเยอะมากเลยอ่ะเอ้า pickaxe เอ้าเก็บได้แล้ว อ้าวไว้ตกใจกูรู้ว่าไอ้บอยมายืนข้างกูอยู่ๆลุงก็มาข้างกูลุงลุงเอ๋ย
อ้าว ลุงไหนลุงไหน
ลุงมาได้ทันเวลาพอดีมาก่อลาพิษครบเซตแต่ว่าหัวไม่มีไม่เป็นไรหัวมันหายเอ้าโอ้ยมันขยันค้างเลยเนี่ย อันนี้ใช่หนูที่บอยยิงเหรอวะ โอ้ไม่ใช่ออกทีละดอกโอ้ยมาเดี๋ยวจะรัวนะ เฮ้ยนี่ดาบ gaming เดี๋ยวอย่ายิง โอ้ยอีนี่ เฮ้ย
กูไม่มึงเก็บกูไม่มึงเก็บกูจะเป็นคนเก็บเอง
โอ้ ยอย่าเก็บเอามาเร็วๆกากก็บ้าแล้ว
เอา โคตรกากโคตรกากเลย
ห้าร้อยแต่จำได้ว่าตีแล้วมีบัฟหรือเปล่าอ่ะเออกากก็ได้วะกูไม่น่าไปแย่งกับมันเลย
แย่งแย่งกับกูเพื่ออะไรเนี่ยกระจอก
จ้าจ้าอันนี้ฮิวก็คือว่าจะฮิวอ๋อหัวใจสีทอง อืมดูคลิปนี้มึงว่าเนาะมึงปาใส่กูเยอะมากเลยจริงๆกูต้องเป็นคนทำสิอันนี้ด็อกเตอร์เป็นเอ็ก
ไอซ์บอล ไอซ์
อ่ะใส่แล้วกัน
ยิงระเบิด
โอ้ยจะทำได้ไงจะไม่เดี๋ยวกูทำคิวแม่งเลยอีนี่ดิเฮ้ย
เกียร์บักมือมึงต้องเปิดไปละอย่าเลยละ
อันนี้แฮนดี้ระเบิด เอ้ากูนึกว่าจะระเบิดโอ้ย อันนี้ใช่ไหมที่มึงยิงเออนี่ได้แล้วอ้าวธนูหมดของกูไม่ได้มีไอ้นั่นน่ะเขาเรียกว่าไงนะไอ้ที่มันยิงธนูไม่จำกัดอ่ะเอออีฟีตี้โอ้โห
Infinity แล้ว
ถ้ามันจะดีกูขนาดนี้อันนี้กินได้ทุกคนแต่จำได้ว่ากาก เออกากจริงด้วยมายี่สิบสามยี่สิบสามแล้ว
มึง มึงเคยเบื่อเกมบอกไหมกูแม่ง
อันนี้ไอบอล
กูเบื่อจังเลย
อะ อะไรนะ
กูเบื่อ lucky block มากเลยจริง
ไม่นะเฉยๆอุ้ย lucky block เพิ่มไม่เอา
กูสักวันหนึ่งอะกูจะต้องหาคนมาเปิด lucky block แทนกูกูจะกูจะไปแล้วสิกูจะไปที่อื่นละ
อันนี้ไม่เอา มีอยู่แล้วเดี๋ยวเอาไข่มาอันนี้ยิงได้จำได้
เออเอาเอาไข่มาก็แหละ
อ่ะ
มึงยังคุยกับไข่อยู่อีกเหรอที
อ๋อคุยอยู่อ๋อนี่ไงที่ที่มันระเบิด
มันมันยังไม่บล็อกมึงอีกเหรอ
<laughs> ไม่ไปบล็อก อ่ะ
ทำไมทำไมมันยังทนกับมึงได้วะเป็นกูกูบล็อกแล้ว
<laughs> จ้า โอ้ยอันนี้ดาบ damage เยอะสุดเท่าไหร่บอยฮะอันนี้ beauty แร่ beauty แร่ beauty ครับได้เป็น เออรู้สึกว่าพวกแร่มันจะ craft ดาบไม่ได้นะอ่ะเสื้อ beauty ใส่แล้วก็ เอ่อดีป่าวะโอ้โห โอ้ยแร่มึงโคตรสวยแต่พ่อขาเลยแบบนะโคตรกากเดบอยก็บอกเนี่ยมองที่แร่ตลอดอันนี้ธนู Frost เอ่อ
Ford Ranger Raptor
ฮะทำไมยิงก็ไม่ออกเอาออกแล้วโอ้โอ้ยธนูหมดยิงไม่ออกอีกแล้ว โอ้คลิปนี้ผมดูก็รู้ว่าบอยไม่ได้ของเราหลายเท่ามากเลยอะเราไม่ได้ของโคตรกากเลยแล้วดาบก็แทบไม่ได้เลย
ว้าว มึงอย่าเพิ่งตัดสินดิกูยังไม่มีเกิดใหม่เลยไฟ
แต่มึงก็แบบมีของยิงเยอะแยะนู่นนี่นั่นแล้วกูมีอะไรบ้างอะโอ้โห
พอดีพี่ไม่ศักดิ์ศรีพอพี่ไม่ยิงไงน้อง
ดาบ damage สิบสามอันนี้มองไม่เห็น buff อะไรก็ไม่รู้โอ้คอยดูแล้วกัน
มึงแล้วมึงถามว่าดาบ damage กูเยอะสุดเท่าไหร่
เฮ้ยเล่นกิวเพิ่มโอเค นี่แหละเราต้องหาดาบไม่ได้ ดาบ ดาบอยู่ไหน ดาบเฮ้ยอันนี้ YouTube Gaming
อ๋อเมื่อ ลืมบอกไป YouTube ไม่ได้ดาบกากลืมบอก
ใช่เหรอ อ้าวอันนี้ pickaxe pickaxe damage สี่หก
เบอร์เบิร์ดเบอร์น้อยกว่าไอห้าร้อยมึงด้วย
เอา โอ้ยค้างผมไปเชื่อมันมันต้องมีหวังสิ YouTube
อย่าหวังลมลมแรงแรงเลย
อันนี้เป็นหัว เออเอาไม่ใช่หัวเหรออ๋อมันกินได้อ่ะค่อยกินแล้วกัน
เฮ้ยอย่ากินทีมึงอย่ากินดิ
อันนี้บับป่า ดาบอยู่ไหน
ผมยิ่งไม่มีอยู่กินผงชูรสเข้าไปเดี๋ยวไอ้นี่
ดาบ ดาบไม่มีเลย อันนี้โดนัทกินแล้วก็โอเคได้อยู่แต่คลิปนี้ของกินเราเยอะแต่ดาบเราไม่มีเลย
ครับกูหมดแล้วนะ
มาเออห้ากับแปดแล้วคลิปนี้แม่งโกกูเยอะมากเลยนี่ถ้าอยู่ใกล้นี่กูลุกไปถีบโตแล้วจริงๆ เฮ้ย ถ้าอยู่ใกล้นี่ลุกไปถีบโตเลยคลิปนี้มึงกวนตีกูเยอะมากเลย
กูเทียนจีนอะไรกูยังไม่เคยกูจีนเลยมึงบ้า
แหมยิงระเบิดยิงนู่นนี่นั่นนี่ เออ
งั้นงั้นก็เป็นคำพูดเดียวกูตอนมึงทำ
ถามว่าที่มันบอกว่าจริงมันก็จริงอะอันนี้ปลาแล้วเป็นไรว้า เป็นไงล่ะโดดดูคืนว่าเป็นไงล่ะฮะ
รู้สึกดีจังเลยรู้สึกว่าชินแล้วรู้สึกกระชินกับมุกโง่มึงละ
เอาอีนี่
โอ้ยเมื่อย
มึงแกล้งหัวมึงแกล้งหัว
ตอนกูไม่ได้ขามึงบ้าเปล่า
ตอนกูเปิดมึงแกล้งหัวมึงแกล้งหัวฮะ
อะไรอะไรอะไร
มึงเอายังไง
อะไรอะไร
มึงแกล้งหัว
อะไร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 มึงกับกูมึงกับกูทางไงอะไรอะไร
มึงไอ้ เจ้าใช่ไหม
มาดิมาดิมาดิ
ใช่ไหม
มาดิ
ถ้าจะว่าขนาดนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวไปจัดของมาสู้กับบอสนะแมวหน้านั่นกันดีกว่าไปกันเลยว้ายเล็กๆมาโอเคทุกคนตอนนี้มาจัดของเสียน้องมาไอเกตพร้อมยังพร้อมแล้วกิน buff เลยอ่ะซึ่งเดี๋ยว buff วันนี้เนี่ยผมจะเก็บไปกินนั่นแหละตอนสู้ไก่บอยทุกคนเพราะมันมีอันเดียว <laughs> กินดิ อ้าวแล้วทำไมกูกินแล้วกูมึนหัววะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าตอนแรกผมลองกินแล้วก็ไม่มึนหัวนะ เอออันนี้มันกินแล้วมึนมึนหัว
มึนหัวจริงเหรอ
มึนหัวแป๊บเดียวอ๋อไม่ใช่แป๊บเดียวอ่ะงั้นไม่เอานี้แล้วกันทิ้งไปกินใหม่ก่อนกินใหม่ก่อนเมื่อกี้มันกินแล้วมันมึนหัวพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมลุยกันเลยไหนเจ้าแมวหน้าไหนจะสู้ได้หรือเปล่าอ่ะไหนโอ้โหเดินมาช่องช้าแล้วก็ โอ้โหก็กูเกือบแตก โห มันตีแรงเลยเว้ย อ่ะ ตีแรงแต่เดินช้าอือหือก็เขาเป็นแมวเนาะ โอ้โหแล้วก็ตายแต่ว่า damage ที่เขาตีมานะไอ้คูเลเล่กอกกูเกือบแตก
คูเลเล่แม่มันคือกีตาร์
โอ้ยเกือบแตก อ่ะขออีกรอบรอบนี้ขอใช้ปืน อ่ะมือเปล่า อ่ะบอลเนี่ยตีถึงแม้มือเปล่าอ่ะฮะ อันนี้ตีอยู่ป่ะ
ที่ที่มันตายไปแกพอกูไง
หรอไม่เกี่ยวอ่ะแล้วปืนล่ะ อ๋อปืนเราเข้าอยู่แต่เข้าน้อยเอออ่ะงั้นจบเลย
มึงรอดาบตีดิ
ก็นี่ไงตีอยู่
กูมึง
อ่ะ
มึงรอแล้วมึงดูกูนะ
โอ้โหดาบนั้น damage เท่าไหร่อ่ะ
ก็แค่สองแสนสองแสนล้านห้า
โอเคสองแสนล้านห้ามาต่อไปศึกของเราซึ่งศึกของเราเนี่ยถอดก่อนเลยเพราะว่ายังไงเราก็ไอ้นั่นอยู่แล้วพร้อมยัง
พร้อมละ
พร้อมเลยเลยครับ โอ๊ยโอ๊ย อ้าว
มาเสิร์ฟ
มึงตีกูแล้วแบบเอ๊ะ ปุ่มกูสลับเหรอเออปุ่มสลับแล้วเสือมาค้าง ต้องรอไหม โอเคเมื่อกี้ที่เกมค้างเพราะว่าเราน่าจะกินแอปเปิลอันนี้กันนะเพราะว่าแอปเปิลนี้มันของโหดทุกคนอะถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวกี้ดูที่ผมกินไปตอนแรกอะเห็นไหมมันโหดงั้นเอางี้
งั้นกิน
งั้นเรา
ข้ามกินแอปเปิ้ลอะไร
อ่างั้นเราไม่กินนี้ทิ้งไปเรากินของที่ไม่ใช่แอปเปิลนี้นะโอเคไหมอ่าแล้วเรามาสู้อีกรอบหนึ่งพร้อมยังเขียนเดี๋ยว
เออ
มาพร้อมแล้วก็อยู่อีกครับ
โอ้ หลบกระโจก
อ้าย อ้าวของมันสลับอ่ะอ้ายอ้าย เอ้ยโอ้โหโอ้โห
มึงฆ่ากูไม่ได้อะไรนะ
แสดงว่าก่อแดงอ่ะแต่บอลมันฆ่าผมได้ผมว่าผมไม่ได้เอ้ยแต่แต่กูก่อแดงสิบแปดอันน่ะก็ถือว่าสิบอันอยู่ดี
ใช่ ก็ก็ถือว่าเป็นอมตะ
เอออ่ะแป๊บนึงนะเดี๋ยวกูขุดหลุมให้ยิงเลย
งั้นก่อแดงใครเยอะกว่าชนะกูก่อแดงสิ
อ่ะกูขุดหลุมให้ยิงเลยอ่ะยิงมาดิ
มันเป็นก่อแดงแปดอ่ะมึงลองเอาก่อแดงออกดู
เออก็ไม่ตายดีอ่ะงั้นก็ถือว่าเสมอ
งั้นก่อแดงใครเยอะกว่าชนะกูเยอะกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนั้นที่เราสู้กันมึงบอกว่าแปดอันก็เท่ากับสิบอันกูจำได้ อ่ะ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเราก็เสมอไปทุกคนได้เลยเนาะแล้วท่านี้มันคืออะไรวะมึงขอลองปานเดี๋ยวบอยอยากรู้มันคืออะไรอ๋อก็ไม่ตายดิอ๋อเป็นบัฟเจ็บเฉยโอ๊ยโอ๊ย โอเคตามไปทุกคนก็ถือว่าเราก็ชนะกับบอสไปส่วนศึกบอสเสมอไปเนาะ
แล้วเรื่องอะไรชอบลืมกดติดตามช่องหมออยู่จะได้เชื่อมาในคลิปหน้าบ๊ายบาย